สวัสดีครับพ่อป๊าหมึกอีกแล้วนะครับ
สวัสดีคะ
นี่ วัน่นี้เรามีของคั่นเวลามาโอเดนย่า
นี
วันนี้โอเดนย่าเราเปลี่ยน่ไปนิดหน่อย ไม่หน่อยอะเปลี่ยนไปเยอะเลย <laughs> อันนี้เป็นโอเดนย่าไม่ใช่รสซีฟู้ดนะอันนี้เขาเรียกรสอะไรนะดูก่อน รสอะไรเนี่ย
รสอะไร
รสคาราเมล
รส
ใช่รสคาราเมลตาโอเดนย่านี่
นี่แถม
พอ แถมไว้บอร์ดลายโปเกมอนห้าแบบ
อ่าฮะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ขอดูด้านหลังหน่อย
ด้านหลัง
นี่เขาก็มีบอกไว้ด้านหลังนะว่ามีลายอะไรบ้าง
บอกไว้แค่สี่รูป
อือหือ
มีให้ค้นหาอีกหนึ่งรูปอีกโอ้โหต้องค้นหาด้วย
เป็นลายพิเศษหนึ่งลูกไง ลายความลับ special
special มากๆโอเคโอเค
<laughs> นะ อันนี้ซื้อมากล่องราคา ยี่สิบห้าบาทมั้ง
นะงั้นแหละ จำไม่เคยได้เลยลืมอีกแล้วไม่กล้าบอกเลยเดี๋ยวไม่ชัวร์เดี๋ยวซื้อผิดราคา
อืม อืม
นี่เขาจะแปะสกอตเทปมาไว้หน่อยนึง
อือฮะ
นี่ส่องไม่ได้ส่องไม่ได้เรียกว่ากล่องสุ่ม
ใช่แรน
เรียกว่ากล่องสุ่มในตำนานนี่ พอเราแกะสกอตเทปออกเราก็จะพบกับไวท์บอร์ดขนาดยาวสิบเซนติเมตร
เย
เขาแถมฟรีปากกาด้วยเนี่ยจริงๆปากกานี้เป็นของแถม
้ <laughs> มา
มา
ออกมา
นี่ปากกาเหมือนทุกอันเลยเราเคยมีเยอะเลย
ก็อันนี้แหละ
อ๋
ที่เราเคยเขียนซื้อมาให้ลูกเขียนอะ
อ นี่ไวท์บอร์ด
ดึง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 
โอ้โห
นี
น่ารักซะไม่มีอ่ะ
่ อันนี้เราได้ลายไหนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนลายอะไรเนี่ย
ลาย limited เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ลายที่สอง
หรอ
เออลายที่สองโปเกมอนเจอร์นี่
อือฮึ นี่นะคะแกะออกมา
ข้างหลังเป็น magnet ข้างหลังเป็น magnet
หรอ
นี่ไงดูข้างหลังเป็น magnet
อือ
กำลังหามองว่าจะไปแปะตรงไหนโชว์ได้
เอาไว้ติดตู้เย็นได้เขียนโน้ตโน้ต
ใช่เอาไว้โน้ตเขียนได้เอ้ยหรือข้างหน้าเขามีเป็นกระดาษโน้ตด้วยเดี๋ยวเราแกะดูก่อน
อือฮึ
อ๋อมันเป็นไว้บอร์ดเนี่ยเขาเขียนแล้วก็ลบอ๋ออ๋อโอเคโอเค
เออก็ <laughs> เขาก็บอกอยู่ว่าไว้บอร์ด
เออแม่งงงอ๋อแปะเขียนเสร็จแล้วก็ลบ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 แล้วก็เขียนโอเครู้เรื่อง
อ่ะ แกะออกมาสิคะ
แล้วแกะออกมาไหมอ่ะ
แกะออกมาลองเขียนไง
อ๋อแกะมาลองเขียนได้ได้ได้ ลองเขียน ปุ๊บนี่เอาไปแปะหน้าตู้เย็นเอาไว้เวลาเขียนโน้ต
นี่นะก็สวยน่ารักดีนะดูดิ
เออน่ารักดีแล้วก็
สีแจ่มแจ๋วสดใสอยู่
แล้วก็เขียนวูบโอ้เขียนชัดดี
ลบดิลบ
ลบด้วยวูโอ้ลบง่ายด้วยนะ
เออ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
นะ เอาไว้โน้ตได้
โน้ตได้ว่า
อย่าลืมกินยานะคะ
อ๋อว่าวันที่สิบเอ็ดกินข้าววันที่สิบห้ากินข้าว เดี๋ยวเผื่อลืมไงกินข้าวสามสี่วันหน <laughs> ว้าย
วันที่สิบสองไปตามโอเดนย่า
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปหาวันนี้เออนี่ได้อยู่เนี่ยมันก็เหมือนพอเขียนเหมือนเขียนโน้ตสารพัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่โอ้โห
อือหือ นี่ลายมือ
บ้านี่เป็นงานศิลปะนี่อีกพันปีนี่จะกลายเป็นของที่มีมูลค่าหลายแสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์เลยเนี่ย
โอ้จ้า
จ้า
จ้า
นี่เห็นป่ะ โอ้โหนี่ขนาดเทพเจ้ายังแปลไม่ออกเลยอ่ะ
เออ ฉันก็แปลไม่ออกเหมือนกันอ่ะ
<laughs> โถนี่งานแบบวินเซนต์แวนโกเลยนะ
จ้า
อ่าเห็นป่ะ ตอนนี้อยู่ในยุคเลยคนไม่เห็นคุณค่าต้องรอให้ตายไปเลยหลายร้อยปีก่อน อ่าโอเคลบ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 เสร็จแล้ว
อ่ะ ใครชอบก็ไปหาซื้อก็ได้
ก็ไปตามหาได้กล่องละยี่สิบห้าบาทมีทั้งหมดห้าลายให้สะสมแต่ถ้าซื้อซ้ำก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแลกกับเพื่อนได้
อือฮึ ถูก
ใช่แต่ว่า
ตามนั้น
เราก็ จะใส่แฟ้มคงลำบากหน่อยเนาะอ๋อต้องเป็นแฟ้มไอ้นี่แฟ้มแบบสองช่อง
อืม
แต่ใส่ได้สี่อัน
เราก็เอาไปแปะไว้ข้างตู้เย็น
อ่าได้ถ้าแปะข้างตู้เย็นไม่ได้มันจะเยอะ
อือฮึ
มันมีหลายอันไงตัวอื่นอีกแย่หมดเลย
โอเค
เอาเก็บดีกว่าเก็บดีกว่าโอเคครับ
อือฮึ
เสร็จแล้วต้องทำไงเสร็จแล้วเราก็ต้องไปแต่ก่อนเราจะไปอ่ะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ป๊าหมึกด้วยนะครับ
คร
แล้วเจอกันคลิปัต่อไปครับบ๊ายบาย
บ บ๊ายบาย